กระทรวงการคลังเผย คนแห่ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท จาก www เราไม่ทิ้งกัน .com ทะลุ 13 ล้านคนครับ หากไม่ผ่านเกณฑ์จะแจ้งเหตุผลให้ทราบ ผู้ไม่ผ่านสามารถอุทธรณ์ได้ โดยคนผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินงวดแรก 8 เมษายนนี้ครับ ในวันที่ 29 มีนาคม 63 นายรวรนแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค ในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลัง ได้ออกมาเปิดเผยว่า การลงทะเบียนตามมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนต่อเนื่อง ผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นั้น ล่าสุดมีประชาชนทยอยเข้ามาลงทะเบียนต่อเนื่อง โดยมียอดลงทะเบียนรวม 13 ล้าน9แสนคนครับ ในวันนี้เป็นวันที่มีผู้ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ทันทีไม่มีคิวรอ เนื่องจากเข้าใจว่าผู้ที่ต้องการลงทะเบียนนั้นดำเนินการไปกันเกือบหมดแล้ว และเมื่อคืนวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาพบว่าช่วงที่ลงทะเบียนหนาแน่นคือช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของวันที่ 28 ส่วนที่มีการรอคิว 20 ล้านคน ช่วง 5 นาทีแรกนั้น เข้าใจว่าเป็นการนำมือถือคอมพิวเตอร์ในบ้านที่มีอยู่มาเปิดเพื่อรอลงทะเบียน เท่าที่เห็นแชร์ในออนไลน์ เปิดรอกันเป็น 10 เครื่อง ทำให้ระบบมีปัญหาในช่วงแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนครับ หลังจากนี้คาดว่าตัวเลขน่าจะเกิน 10 ล้านไปไม่มาก เกินกว่าที่คลังเคยประเมินไว้ว่าจะมีการลงทะเบียนประมาณ 7-8 ล้านคน ซึ่งส่วนที่เกินมาก็คือกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 ที่มีอยู่ประมาณ 5 ล้านคน ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมขอให้กระทรวงการคลังดูแลเพิ่มเติมครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนได้ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับเงินทุกคนนะครับ เพราะต้องผ่านเกณฑ์การตรวจสอบที่กระทรวงการคลังได้กำหนดวางไว้ โดยกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลสำหรับผู้ลงทะเบียนมาตรวจเช็คกับฐานข้อมูลอื่นๆ มากกว่า 10 หน่วยงาน ดังนั้นถ้าอยากมาลงเพื่อลองดูว่าจะได้รับเงินหรือไม่ กระทรวงการคลังก็ไม่ปิดกั้นครับ แต่หากไม่ผ่านการตรวจสอบต้องยอมรับ เพราะตัวคนลงทะเบียนจะรู้ดีที่สุดครับ แต่ถ้ามองว่าการตรวจสอบนี้ไม่ถูกต้องและเป็นผู้เดือดร้อนจริงๆ แล้วไม่ผ่านเกณฑ์ สามารถอุทธรณ์ผลการพิจารณาของกระทรวงการคลังได้ครับสำหรับเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังวางไว้ก็คือ ต้องมีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่มีสถานะนักเรียนหรือนักศึกษาณวันลงทะเบียน ไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นอาชีพเกษตรกรรม ต้องเป็นผู้ที่มีงานทำ ที่สำคัญต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ไม่ได้รับการดูแลหรือเยียวยาจากระบบประกันสังคมครับ ส่วนลูกจ้างที่ร้านถูกปิดต้องมีหลักฐานว่าถูกปิดกิจการและต้องมีหลักฐานที่ระบุว่าเป็นลูกจ้างร้านหมูปิ้งเช่นรูปถ่ายที่เคยถ่ายในร้านหรือมีหลักฐานอื่นๆที่ระบุว่าเป็นลูกจ้างร้านดังกล่าวคนขับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ต้องมีใบขับขี่สถานะมายืนยันส่วนแม่ค้าแผงลอยข้างถนนต้องมีหลักฐานค้าขายจริง ส่วนหนึ่งมาจากการลงทะเบียนหาบเร่แผงลอยที่เคยลงทะเบียนไว้กับธนาคารออมสินถ้ามีฐานข้อมูลก็จะได้รับเงินเร็วครับแต่ถ้าไม่มีทางกระทรวงการคลังอาจขอเอกสารเพิ่มอาจจะได้รับเงินล่าช้ากว่า7วันทำการตามที่แจ้งไว้ครับ นอกจากนี้นายลวรณกล่าวว่าเมื่อลงทะเบียนแล้วจะมีการส่งข้อมูลแจ้งไปยังเบอร์มือถือว่าผ่านหรือไม่ผ่านภายใน7วันโดยจะแบ่งเป็น3กลุ่มคือ 1. กลุ่มผ่านเกณฑ์จะได้รับ SMS ยืนยันให้รอรับเงินที่จะโอนให้ผ่านระบบพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนไว้ 2. หากไม่ผ่านจะแจ้งให้ทราบพร้อมเหตุผลซึ่งสามารถอุทธรณ์ได้ 3. ขอข้อมูลเพิ่มเติมเช่นหากกลุ่มที่ไม่ชัดเจนเรื่องสถานที่ทำงานก็จะขอข้อมูลเพิ่มเติมครับอย่างไรก็ตามถ้าหากลงทะเบียนวันที่ 28 มีนาคม 63 ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ 8 เมษายน 63 ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกัน .com ครับซึ่งสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในวันที่ 28 มีนาคม 63 หากผ่านเกณฑ์ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนจะได้รับเงินเร็วที่สุดในวันที่ 8 เมษายน 63 ครับแต่หากใครที่ยังไม่ชัดเจนในเรื่องสถานที่ทำงานอาจจะต้องมีการขอข้อมูลตรวจสอบเพิ่มเติม ระยะเวลาที่จะได้รับเงินหรือแจ้งข้อมูลว่าผ่านหรือไม่ผ่านอาจจะล่าช้ากว่า 7 วันตามที่แจ้งไว้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วในวันที่ 8 เมษายน 63 นี้นะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไรผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ